โอ้ได้เว้ยได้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 นิดนึงได้นิดนึง อันถามโกเสิร์ตว่า สมัยที่ไป ปั่นจักรยานไปหาหลวงปู่ฟั่นน่ะอายุเจ็ดแปดปีเนาะ
แปดปีแปดเก้าปี
แปดปีปั่นไปหาหลวงปู่อยู่ที่วัดป่าภูธรพิทักษ์
ไปนอนกับท่าน
เอ่
ไปนอนวัด
อ ว่าง่ายๆว่าก้นกุฏิหลวงปู่ฟั่นอยู่นี่ละ <laughs> ตั้งแต่แปดขวบ
ขอยืนยัน
เอ่อ ไอ้สนิทกันกับหลวงปู่ฟั่นดีมาก
โดยเฉพาะในเมืองสกลนี่นะ
ครับผม
เป็นลูกกุฏิแน่นอน
ถามว่าตอนนั้นนั่นถนนที่จะไปบ้านธาตุนาเวงเนี่ยมันเป็นแค่สองเลนแม่นบอกครับ
ใช่
เลนซ้ายกับเลนขวาเอ่อหมายหมายถึงถนนเส้นเดียวแต่ว่า
ใช่ เส้นเดียว สวนกัน
แบ่งกลาง
สวนกัน
เออส่วนกัน
เพียงแต่ช่วงไอ้สะพานขอมนี่แหละ พอมาก็แยก
มันมันจะชนสะพานขอมพอดี
ฮะ
ก็เลย
แล้วก็เลยแยกเบี่ยงออกขาเก้าเบี่ยงออกซ้าย
เป็น
แล้วมาเข้าหน้าประตูเมือง
เป็นเป็นเหมือนเหมือนเกาะเนาะ
ฮะ
อ๋อ
ขาออกเนี่ยออก สัวออกจากตอตอสิริยนต์น่ะเลี้ยวซ้ายไปออกไปเลย
ครับ
ฮะ
งั้นถนนเส้นนี้ก็เลย มันจะมันมันก็เลย มีการเอาดินมาถมบอก
เอาดินมาถมเอาหินมาถม โอ้ไอไอไอสะพานใช่ไหม
ไอ้สะพาน
สะพานมันมันมันเต็มอยู่แล้ว ถมเมื่อไหร่ไม่รู้
มันมันมีดินอยู่แล้ว
มีดินอยู่แล้ว
โอ
มีห้ญ้ามีอะไรอยู่แล้วเพียงแต่มีก้อนหิน
แต่ไม่ได้ขุดอะไร
ฮะไม่ได้ขุดอะไรมีแต่เรื่องหินหินทรายนั่นแหละเป็นก้อน
หินทรายหรือศิลาแรง
ๆหินทราย
หินทรายภูเขานี่บอก
ฮะหินทรายภูเขา
อ๋อ
วางวางอยู่ใต้ต้นโพอยู่ด้านเขาเรียกฟาร์มโคกทวีตอนนั้น
หินอันต้นต้นโพเนาะ
ต้นโพ
ต้นโพถ้าหันหน้าไป อันบ้านท่านาเวงต้นโพอยู่
ซ้ายมือ
ซ้ายมือของสะพานหินบ่
ใช่ ใช่
อ๋อ ไม่ไม่ใช่อยู่ด้านหนองหานเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อ ครับครับเออแล้วแล้วอ่า แต่ว่ากูเสิร์ตบ่ได้ลงไปในสะพานนั้นเนาะไม่ได้ลงไปเหยียบเนาะ
เอ่ออันนี้จำไม่ได้แต่ว่า คงไม่ได้เหยียบเพราะว่ามันไม่เห็น
อืม
มันเป็นดินแล้ว
เคยเห็นมันเป็นช่องเป็นช่องบ่
ไม่มี
อ๋อไม่เห็นกับตาไปนั้น
ไม่มีไม่มี
แต่มีคนที่เคยวิ่งรอดนะ วิ่งวิ่งรอด
เออไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่รู้
วิ่งรอดผมผม ยังยังอยู่ผมผมเคยถามอยู่แต่ว่าเราเก็บไว้เป็นข้อมูลเนาะเอาคำถามต่อไป ถามว่า แสดงว่าสะพานอันนี้ไม่เคยเคลื่อนย้ายไปไหนแม่นบ่
ไม่เคย เพราะเคยไปเห็นเขาทำ ปราสาทหินพิมาย การเคลื่อนย้ายโอไม่ใช่เรื่องง่ายๆจะต้องมาร์คเครื่องหมายแต่ละก้อนแต่ละก้อนวางไว้เป็นหมวดหมู่ อันนี้สกลไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นลักษณะอย่างนั้น
ไม่เคยเห็นการเคลื่อนย้ายหรือ
การเคลื่อนย้ายอย่างนั้น
บูรณะอย่างนั้น
ฮะบนนั้นอย่างนั้น
โกเซอร์ท่านเห็น ที่กรมทางหลวงได้มาในรูปเนาะเขามีปั้นจันมีอย่างมายกหินเนี่ยได้เห็นบ่ตอนนั้น
ไม่เห็นไม่มี
แล้วตอนนั้นได้ข่าวว่าโกเซอร์เป็นเป็น
สมาชิกสภาเทศบาล
สทเนาะสทผู้ใดเป็นนายกครับ
ฮะ นายก ศาสตร์
นายกศาสตร์พรหมสาขาณสกลนคร
โอเคสาขา ฮะ
อันในช่วงที่ว่ามีการทักท้วง ทางหลวงนี่โกเซิร์ต ได้ได้ได้อยู่ในเหตุการณ์บ่
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในการฟัง
อ๋อ
เพียงแต่เอาเท่าที่ประชุมว่าจะขอขุด ยก ขอขุดให้เห็นไม่ได้ว่ายกให้เห็นร่องรอยของสะพานขอม
อ๋อ คือทางท่านนายกนายกศาสตร์เอาเข้าที่ประชุม
เข้าที่ประชุม
ของสทบอกว่าขอ
ของสท ขอความเห็นชอบของสท
สมาชิกว่าจะ
ควรจะทำไหม
มี
ทุกคนลงมติให้ทำ
อืม อืม
แล้วก็ แล้วก็มีการขุดนั่นแหละแต่ไม่มีการเขื่อขนย้ายแน่นอน
แต่แต่ไอ ตอนที่เป็นสทนี่ได้ได้มาดูไหม โกเซอร์ได้
ดูบ้าง
ได้ได้มาดูอยู่
ดูบ้าง
ก่อนที่จะมีการการบูรณะ
อ่า
ดินดินถม
อ่า
สภาพเป็นอย่างไรสภาพสภาพเป็นอย่างไรตอนนั้น เอาตอนที่เป็นสทแล้วเนี่ย
ตอนตอนขุดนะบนตอนผม
ไม่ไม่เอาเอาเอาตอนที่ก่อนที่จะขุดนะ
ก็ก็เป็นสภาพดินที่ว่ามีหญ้าปกคลุมอยู่
แปลว่าล้นล้นเข้ามาทับสะพานนี้ไว้
อ่าอ่า
อ๋อ
แทบไม่เห็นสะพานเลย
แทบจะไม่เห็นสะพานโอ
อ่าแทบจะไม่เห็นสะพาน
้ ครับครับครับ